สวัสดีครับ ก็พบกันเช่นเคยสำหรับพอดแคสต์รายการ Global Wrap นะครับ โดยมีผมธีรพัฒน์เมธานุเคราะห์จากฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์ Krungthai XSpring เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ โดยเราก็จะมาเริ่มจากการ wrap up สภาวะตลาดต่างประเทศอย่างเช่นเคย เราก็กำลังเข้ามาเกือบที่จะจบเดือนแรกของปี 2024 นะครับ โดยสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือช่วงระหว่างวันที่ 22 ถึง 26 มกราคมเนี่ย ทั้งตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยต่างปรับขึ้นได้อย่างแข็งแกร่งทั้ง 2 ตลาดนะครับ โดยดัชนี S&P 500 ของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยบวกขึ้นมา 1.06% ระหว่างสัปดาห์ มาปิดตลาดที่ระดับ 4,890.97 จุดนะครับ ถือว่าเป็นการทำสถิติสูงสุดใหม่อีกครั้งนะครับ โดยมีแรงหนุนจากการที่มีตัวเลข GDP ไตรมาส 4 ของสหรัฐเนี่ยที่ออกมาขยายตัว 3.3% ถือว่าดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ 2% นะครับ รวมทั้งได้ sentiment บวกจากรายงานผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนะครับ ทั้งนี้หุ้นที่นำดัชนีของสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีอย่างเช่น Microsoft Netflix Nvidia รวมทั้ง Amazon แล้วก็ Google ด้วยนะครับ โดย Netflix บริษัทซึ่งให้บริการสตรีมมิ่งวิดีโอแบบบอกรับสมาชิกของสหรัฐเนี่ยก็มีการเปิดเผยว่านะครับในช่วงไตรมาส 4 ที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทผู้สมัครเป็นสมาชิกใช้บริการเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 13.1 ล้านรายนะครับ ซึ่งก็เป็นการทำลายสถิติสูงสุดประจำไตรมาส 4 นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยหุ้น Tesla เนี่ยซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า และก็เป็นหนึ่งในหุ้น Magnificent Seven เนี่ยก็กลับมาปรับตัวร่วงลงแรงนะครับถึง 13.6% ระหว่างสัปดาห์นะครับ จากที่บริษัทรายงานยอดขายแล้วก็กำไรสุทธิไตรมาส 4 ในปีที่ผ่านมาเนี่ยต่ำกว่านักวิเคราะห์คาดนะครับ นอกจากนี้เนี่ย Tesla เองก็ยังคาดการยอดขายรถยนต์ในปี 2024 เนี่ยจะเติบโตในอัตราที่ชะลอตัวลงนะครับเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา เนื่องจากบริษัทเนี่ยก็จะไปมุ่งเน้นรถโมเดลรุ่นใหม่ ที่คาดว่าจะออกตลาดได้ในช่วงครึ่งหลังของปี 2025 ส่วนดัชนีฮั่งเส็งของตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยกลับมาปรับตัวขึ้นได้อย่างโดดเด่นนะครับ โดยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยบวกขึ้นมาถึง 4.2% ระหว่างสัปดาห์นะครับ มาปิดท้ายสัปดาห์ที่ระดับ 15,952.23 จุดนะครับ อันเนื่องมาจากข่าวที่ทางการจีนเนี่ยได้ออกข่าวมานะครับว่าจะเข้าไปในเรื่องของการสนับสนุนตลาดหุ้นนะครับ แล้วก็รวมทั้งการมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาหลายตัวนะครับ โดยหุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาของตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยก็มีอย่างเช่น Alibaba นะครับ AIA Tencent HSBC แล้วก็ China Construction นะครับ ก็สืบเนื่องจากเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับ ก็มีหุ้น IPO ตัวใหม่นะครับที่ถือว่าเป็นหุ้น IPO ที่มีความโดดเด่นนะครับในปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เข้ามาจดทะเบียนยังตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ก็คือหุ้นที่ชื่อว่า Birkenstock นะครับ หรือว่าตัวย่อก็คือ BIRK นะครับ ที่นักลงทุนไทยเนี่ยอาจจะไม่คุ้นเคยชื่อนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่บริษัทนี้เนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันดีนะครับว่าเป็นผู้ผลิตรองเท้าแตะสัญชาติเยอรมันนะครับ ที่มีอายุเก่าแก่นานถึงกว่า 250 ปีนะครับ ซึ่งเราก็จะมาดูว่าปัจจัยอะไรนะครับที่ทำให้รองเท้าแตะยี่ห้อนี้เนี่ยเป็นที่นิยมของผู้บริโภคจากรุ่นสู่รุ่นเนี่ยมานานกว่า 2 ศตวรรษนะครับ โดยเฉพาะในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย Birkenstock เนี่ยก็มียอดขายเติบโตเฉลี่ยสูงถึง 20% ต่อปีเลยทีเดียวนะครับ โดยแบรนด์ Birkenstock เนี่ยถือกำเนิดขึ้นที่ประเทศเยอรมันนะครับในปีคริสต์ศักราช 1774 นะครับ หรือเมื่อประมาณ 250 ปีก่อนนะครับ ซึ่งก็ตรงกับรัชสมัยของพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับ โดยที่มีการหยั่งรากลึกนะครับในเรื่องของศิลปะการผลิตรองเท้าคุณภาพระดับพรีเมียมนะครับ ที่นายกอตแลดเบอร์เกินสต็อกเนี่ยผู้ก่อตั้งเนี่ยได้มีการพัฒนาหุ่นรองเท้าที่เหมาะสมกับโครงสร้างกระดูกขึ้นนะครับ โดยได้มีการสร้างสรรค์ออกมาแบบมีการแยกทั้งเท้าข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวานะครับ แล้วก็ Birkenstock เนี่ยก็ได้มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับจนมีการสร้างสรรค์พื้นรองเท้าด้านในที่ปราศจากวัสดุที่เป็นโลหะ แล้วก็มีการสร้างแผ่นรองเท้าหรือว่าที่เรียกว่า footbed เนี่ยจากไม้คอกให้มีรูปทรงตามหลักกายวิภาคที่ว่ามนุษย์เนี่ยมีความต้องการที่จะเดินด้วยเท้าเปล่านะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นอย่างแท้จริงของรองเท้า Birkenstock มาจนถึงกระทั่งปัจจุบันนะครับ และด้วยการเป็นบริษัทรองเท้าที่เก่าแก่นะครับ ก็เลยมีการออกแบบรุ่นรองเท้าแตะเนี่ยมาหลายรุ่นนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยบริษัทมีรุ่นรองเท้ามากกว่า 700 รุ่นนะครับ ในจำนวนนี้เนี่ยก็ยังมีรุ่นรองเท้า 5 รุ่น ที่ปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นรุ่นที่ทำรายได้หลักให้กับบริษัทอยู่นะครับ ในจำนวนนี้เนี่ยก็มีบางรุ่นนะครับแม้ว่ามีการออกวางตลาดมามากกว่า 60 ปีแล้วเนี่ยแต่ก็ยังคงได้รับความนิยมจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าการยอมรับของผู้บริโภคนะครับต่อคุณภาพของสินค้า แม้ว่าจะต้องจ่ายในราคาที่แพงกว่ารองเท้าโดยทั่วไปนะครับ โดยผลิตภัณฑ์รองเท้าของบริษัททุกชิ้นเนี่ยผลิตแล้วก็ใช้วัสดุในเยอรมันแล้วก็โปรตุเกสนะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็มีผลสำรวจว่าผู้บริโภคสหรัฐเนี่ยต่างมีรองเท้า Birkenstock นะครับเฉลี่ยคนละ 3.6 คู่นะครับ คราวนี้เราก็จะมาดูที่ภาพรวมอุตสาหกรรมรองเท้าทั่วโลกนะครับ ซึ่งแม้ว่าเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ มีมูลค่ายอดค้าปลีกเนี่ยประมาณ 3.7 แสนล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในปี 2022 นะครับ ซึ่งก็มาจากการประมาณการของ Euromonitor บริษัทวิจัยนะครับ รวมทั้งอุตสาหกรรมรองเท้าเนี่ยถือว่ามีผู้เล่นเนี่ยมากรายนะครับกระจัดกระจายนะครับ แต่ว่ามีเพียง 5 รายแรกนะครับที่มีส่วนแบ่งตลาดรวมกันคิดเป็น 20% ของตลาดรวมนะครับ โดยมูลค่าตลาดเนี่ยคาดว่าจะมีการเติบโตเฉลี่ย 5% ต่อปี เป็นมูลค่า 4.7 แสนล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในปี 2027 นะครับ สำหรับยอดขายของ Birkenstock เนี่ยในปี 2023 ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.5 พันล้านยูโรนะครับ หรือว่าคิดเป็นเงินดอลลาร์ก็คือ 1.6 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ แต่หากคิดเป็นส่วนแบ่งตลาดเนี่ยก็จะไม่ถึง 1% นะครับ แต่นั่นก็ถือว่าเป็นโอกาสที่จะทำให้บริษัทเนี่ยสามารถที่จะขยายตลาดได้นะครับ แล้วก็หากพิจารณาจากยอดขายของบริษัทในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจากที่ทำได้ 292 ล้านยูโรนะครับในปี 2014 นะครับ และก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ แม้กระทั่งปีที่มีช่วงระบาดของโควิดนะครับ จนมาเป็น 1.5 พันล้านยูโรในปี 2023 นะครับ หรือว่าคิดเป็นอัตราการเติบโตเฉลี่ยต่อปีถึง 20% นะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีการเติบโตที่สูงมากนะครับ เมื่อเทียบกับอุตสาหกรรม ทั้งนี้เนี่ยก็เป็นผลมาจากการที่ผู้บริโภคเนี่ยไว้วางใจในตัวผลิตภัณฑ์รองเท้าของบริษัทนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็มาจากการขยายตลาดไปยังภูมิภาคอื่นด้วยนะครับ ซึ่งในปี 2023 ที่ผ่านมานะครับ Birkenstock เนี่ยมียอดขายมาจากทวีปอเมริกาเหนือเนี่ยสัดส่วน 54% นะครับ ตามมาด้วยยูโรโซนที่ 35% ที่เหลือ 10% เนี่ยก็มาจากทวีปเอเชียแปซิฟิกตะวันออกกลาง แล้วก็แอฟริกานะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีสัดส่วนยอดขาย 10% เนี่ยแต่ก็เป็นภูมิภาคที่มีการเติบโตสูงกว่าที่อื่นนะครับ คือ 27% นะครับ ส่วนของอเมริกาเหนือและก็ยูโรโซนเนี่ยมีการเติบโตในปีที่ผ่านมาที่อัตรา 20% และก็ 18% ตามลำดับนะครับ นอกจากนี้เองเนี่ยบริษัทยังได้เพิ่มช่องทางการจำหน่ายนะครับ ผ่านทางออนไลน์หรือว่า DTC นะครับที่มีอัตราการเติบโตสูงมากเกือบ 30% ในปีที่ผ่านมานะครับ ถึงแม้จะมีสัดส่วนที่ต่ำกว่าคือ 40% เนี่ยเมื่อเทียบกับช่องทางอื่นที่ 60% เนี่ยแต่ช่องทางอื่นๆก็มีอัตราเติบโตที่ต่ำกว่าคือ 15% นะครับ นอกจากนี้เนี่ยการเพิ่มช่องทางทาง DTC เนี่ยซึ่งไม่ต้องผ่านคนกลางนะครับ ก็ช่วยให้อัตรากำไรหรือว่า margin ของบริษัทเนี่ยเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ และอีกหนึ่งกลยุทธ์การตลาดที่บริษัทนำมาใช้ก็คือการทำให้ผู้บริโภคมองว่าสินค้าของบริษัทเนี่ยมีจำกัดนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากที่ผู้ซื้อมีความต้องการมากกว่าที่บริษัทผลิตได้นะครับทำให้บริษัทเนี่ยต้องมีการจัดสรรปันส่วนสินค้าตามช่องทางการขายและก็ตามภูมิภาค หรือที่บริษัทเรียกว่า Engineer Distribution Model ซึ่งกลยุทธ์นี้เนี่ยก็ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยตัดสินใจซื้อสินค้าของบริษัทได้เร็วแล้วก็มากขึ้นนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยนอกจากจะส่งผลให้ยอดขายของ Birkenstock เนี่ยขยายตัวได้อย่างโดดเด่นนะครับ รวมทั้ง Gross Margin หรือว่าอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยก็เพิ่มขึ้นจากที่เคยทำได้ 55% ในปี 2020 เนี่ยมาเป็น 62% ในปี 2023 นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยกำไรสุทธิของปี 2023 ที่ผ่านมาที่บริษัททำได้ 75 ล้านยูโรเนี่ยถือว่ามีการปรับตัวลงค่อนข้างเยอะนะครับจากปี 2022 ที่ทำได้ 187 ล้านยูโรนะครับก็เนื่องมาจากที่มีเรื่องของค่าใช้จ่ายในการขายและก็บริหารที่สูงขึ้นนะครับรวมทั้งมีค่าใช้จ่ายพิเศษนะครับอย่างเรื่องของการทำ MBO แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการจัดสรรหุ้นพนักงานนะครับรวมทั้งผลกระทบอัตราแลกเปลี่ยนนะครับแต่หากไม่รวมรายการดังกล่าวเนี่ยกำไรที่ปรับแล้วของบริษัทเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 207 ล้านยูโรนะครับหรือว่าเพิ่มขึ้น 18% จากตัวเลขกำไรที่เปรียบเทียบได้นะครับในปี 2022 นะครับ ส่วนในปี 2024 แล้วก็ 2025 เนี่ยทาง Bloomberg Consensus นะครับคาดว่ายอดขายเนี่ยจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องในอัตรา 18-17% นะครับในขณะที่กำไรสุทธิเนี่ยคาดว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะเป็น 253 ล้านยูโรในปี 2024 ในส่วนของคำแนะนำของนักวิเคราะห์ที่ทาง Bloomberg Consensus รวบรวมมานะครับก็ให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยในอีก 12 เดือนข้างหน้าเนี่ยที่ 52 ดอลลาร์นะครับคิดเป็น upside ก็ประมาณ 10% จากราคาปิดของหุ้นวันอังคารนะครับที่ปิดที่ 47.50 เหรียญดอลลาร์นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยหุ้นตัวนี้ก็มีมูลค่าตลาดประมาณ 9,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งตามความเห็นของเราเนี่ยหุ้นตัวนี้ก็มีความน่าสนใจเรื่องของการเติบโตของบริษัทที่สูงนะครับรวมทั้งการที่บริษัทมีชื่อเสียงยาวนานกว่า 2 ศตวรรษเนี่ยก็ย่อมบ่งบอกได้ถึงความสำเร็จในอุตสาหกรรมรองเท้าที่มีการแข่งขันสูงได้นะครับ ก่อนปิดท้ายรายการนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจลงทุนหุ้นต่างประเทศก็สามารถลงทุนได้กับ KTX ผ่าน KTX Intertrade แล้วพบกันใหม่รอบหน้าสวัสดีครับ